บสปสช.หนุนตั้งกองทุนรักษาพยาบาลคนไทยรอพิสูจน์สถานะ เพื่อดูแลคนไทยที่มีปัญหาทางทะเบียนค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขในฐานะประธานบอร์ดสปสช.บอกนะคะว่าเตรียมนำเรื่องการช่วยคนไทยที่มีปัญหาทางทะเบียนแจ้งให้คณะรัฐมนตรีรับทราบและเสนอให้จัดตั้งกองทุนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายบริการสาธารณสุขสำหรับคนไทยที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนที่อยู่ระหว่างรอการพิสูจน์สิทธิสถานะเพื่อช่วยลดเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับหน่วยบริการที่ให้บริการสำหรับปัญหาทางทะเบียนที่เกิดขึ้นมีตั้งแต่ไม่ได้รับการแจ้งเกิดบัตรประชาชนสูญหายและถูกย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านทำให้คนกลุ่มนี้ไม่มีเลข สิบสาม หลักไม่มีบัตรประชาชนรองรับค่ะทางด้านเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคุณหมอจเด็จธรรมทัศน์อารีนะท่านบอกว่าผลของการดำเนินการนี้ค่ะจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนคุ้มครองสิทธิ์ให้กับคนไทยที่ยังตกหล่นในการเข้าถึงสิทธิด้านสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรมโดยข้อมูลจากการดำเนินงานใน แปด จังหวัดนำร่องพบผู้มีปัญหาสถานะ สองร้อยหกสิบเจ็ด คนในจำนวนนี้พิสูจน์สิทธิ์และได้รับสิทธิ์แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน และเสียชีวิตจากความเจ็บป่วยระหว่างพิสูจน์สถานะ ห้า คนค่ะ